กระทรวงอุตสาหกรรมได้เปิดเผยว่าศูนย์ทดสอบยานยนต์เฟสใหม่นะครับน่าจะเปิดใช้งานได้เต็มรูปแบบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่กำลังจะถึงนี้ครับคุณณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมได้เผยว่าศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาตินะครับตอนนี้มีเอกชนเข้ามาใช้บริการแล้วมากกว่า สามร้อย รายและตอกย้ำว่าเฟสถัดมาเฟสที่สองเนี่ยน่าจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดให้บริการได้เต็มภายในปี หกเก้า ที่กำลังจะถึงนี้ครับในเฟสปัจจุบันเนี่ยต้องเรียกว่าศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติเนี่ยสำเร็จไปแล้ว ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับใช้เงินลงทุนใช้งบประมาณไปแล้วประมาณ สองพันสามสิบแปด ล้านบาทอีกส่วนหนึ่งอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจะเป็นวงเงินในงบประมาณอีกประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทศูนย์นี้ครับใช้ชื่อว่า แอทริก หรือว่าศูนย์ทดสอบเนี่ยจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยครับท่านผู้ชมในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็น อี วี เป็น Smart Mobility ต่างๆเพราะเราอาจจะไปโฟกัสเรื่องของการผลิตใช่ไหมครับเรื่องของวัตถุดิบเรื่องของ Supply Chain ต่างๆแต่ผมว่ายิ่งเราใช้ยานยนต์ อี วี มากขึ้น เราน่าจะเริ่มได้ยินกรณีเกี่ยวกับเรื่องของทั้งความชำรุดนะครับความเสียหายไปจนถึงเรื่องความปลอดภัยต่างๆและพอมันเป็นยานยนต์ อี วี เนี่ยมันไม่ใช่แค่มีแค่เรื่องของตัวถังหรือล้อยางอย่างเดียวแล้วมันยังมีเรื่องเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยที่จะต้องทำการทดสอบอย่างละเอียดมากขึ้นดังนั้นประเทศใดๆอย่างประเทศไทยเองเนี่ย ถ้าเราอยากจะรักษาความเป็นผู้นำที่มีข้อได้เปรียบอยากรักษาความเป็น Detroit of Asia หรือเราจะเปลี่ยนฉายาตัวเองเป็นอย่างอื่นเนี่ยเรื่องของศูนย์ทดสอบเนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่จริงๆสำคัญมากไม่แพ้เรื่องของการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาเลยครับทีนี้เรื่องของการวิจัยต่างๆเนี่ยเราเชื่อว่าศูนย์เนี่ยจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะเป็นสถานที่ทดสอบอันดับหนึ่งในอาเซียนได้เลยครับและมันก็ต้องมีรายได้ศูนย์ทดสอบเนี่ยคาดว่าจะสร้างรายได้ไม่น้อยกว่าปีละ หนึ่งพัน ล้านบาทแต่มันก็จะช่วยให้ผู้ประกอบการผู้ผลิตนักลงทุนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ลดค่าใช้จ่ายแล้วก็ลดระยะเวลาในการที่จะต้องส่งชิ้นส่วนหรือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับยานยนต์สมัยใหม่ไปทดสอบในต่างประเทศน่าจะประหยัดลงได้ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนั่นคือเก็บเงินสะพัดเอาไว้ตรงนี้เอาไว้สร้างในประเทศได้น่าจะดีกว่าครับส่วนที่ประหยัดลงได้ตีเป็นมูลค่าเนี่ยคาดว่าก็จะน่าอยู่ที่แถวๆหนึ่งร้อยสี่สิบแปดล้านบาทต่อปีครับ สำหรับศูนย์ทดสอบยานยนต์แห่งชาตินะครับในเฟสแรกเนี่ยได้เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้า หกสิบสอง ที่ผ่านมาก็ไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับมีคนเข้าไปใช้บริการแล้วเป็นเอกชนเนี่ยมากกว่า สามร้อย รายครับซึ่งใช้พื้นที่ในการก่อสร้างเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ไร่ครับผมอยู่ณบริเวณสวนป่าลาดกระทิงครับตำบลลาดกระทิงในอำเภอสนามชัยเขตก็อยู่ที่ฉะเชิงเทราใกล้ๆกับกรุงเทพนี่เองนะครับแล้วก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเขตพัฒนาพิเศษของภาคตะวันออกหรือว่า อี ซี ซี ครับก็แบ่งเป็นสองระยะนะครับก็คือส่วนทดสอบยางล้อแล้วก็ส่วนทดสอบยานยนต์แล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์นะครับก็รวมๆก็จะใช้เงินลงทุนทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ